สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ผมพี่เอ๋ ณัชพล คนไทบ้าน channel ครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตมาแนะนำวิธีการผูกเงื่อนเบ็ดครับ แบบง่ายๆ ครับผม ครับ สำหรับเบ็ดผมใช้เป็นเบอร์ 11 ครับ เพราะว่าผมจะเอาไปใส่ปลาดุกอยู่ตามคันแทนานี่แหละครับ เฮ็ดคันเบ็ดสั้นปักตามคันแทนา ก็ใช้ดีอยู่ครับ แล้วเราก็เอาเบ็ดขึ้นมา ส่วนด้ายเชือกนี่ผมจะใช้เป็นเชือกไนลอนครับ ด้ายเก้า ตามแต่ความเหมาะสมกับเบ็ดเฮาเนาะ ครับ เฮาก็จับหมากเบ็ดมา หมุนไปทางนี้เด้อครับ หันไปทางนี้ แล้วก็เอาปลายเชือกนี้ลงมา ให้อยู่ประมาณกลางตัวเบ็ดครับ เพื่อพอที่ให้เฮาที่ได้จับไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ทำเป็นบ่วงอ้อมนิ้วมา เอานิ้วล็อกไว้ครับ นี่ครับ ส้นเชือกก็สิไปประมาณนั้นครับ แล้วเราก็ทำการจับหมุนเลยครับ หมุนแล้วก็เอาปลายเชือกอีกทางหนึ่งลอดสอดเข้ามาในนี้นะครับ ดึงออก แล้วก็หมุน แล้วก็ดึงออก หมุน เฮ็ดอยู่จั่งซี้สามรอบครับ แต่บางคนก็สี่รอบก็ได้นะครับ ตามความใหญ่ของเบ็ด แต่สำหรับเบ็ดเบอร์นี้ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ สามรอบแล้วก็ดึงเลยครับ ตึ๊ก ครับ แน่นปึ๊ก บางคนก็อาจจะสอด เอาปลายเชือกสอดเข้าไปในรูนี้อีกก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมมันปลายเชือกมันตัดแล้วมันใหญ่นะครับ สอดบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เสร็จแล้วนี่ครับ นี่ครับ แน่นครับวิธีนี้ ผมใช้แต่วิธีนี้แหละครับ มัดครับ บ่มีหลุดครับผม โอเคเนาะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยกับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดย่องเข้าไปโลดครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพี่เอ๋ ณัชพล คนไทบ้านได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ